โอ้ ช่วงนั้นผมบ่มีโอ
เริ่ม บ่มีโอแล้วพี่ไปเปิดร้านข้าวแกง
บ่มีโอที ก็เลยว่าสิเอาไว้ขายแค่ช่วงบ่มีโอครับ
เปิด
ทำพ่วงคันหนึ่ง
เปิด เปิดร้านข้าวแกงเขาเปิดได้จักเดือนฮะตอนที่เขาขายเขาเปิดร้านเองเขานะ
ปีปี
บ่ทำบ่แม่นแฟรนไชส์เขา
อ๋อสองปี
ที่เขามาเปิดเองประมาณปีกว่านะเรามาเจอไอ้
โควิด
โควิดจ้ะ
ค้าขายตรงนี้มานานแล้วหรือยังคะ
เข้าปีที่สี่แล้วจ้ะ
เข้าไปที่สี่นะคะขายอะไรขายอะไร
จ้ะ มีไอติมจ้ะมีลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นยำหมึกย่าง แล้วก็จะมีโค้กวุ้นจ้ะ
ผลไม้
ผลไม้จ้า
ผลไม้
ไอติม
เยอะไปนะคะ
จ้า
<laughs> ขายเยอะไปแล้วนะคะ ค่ะโอเค แล้วก็เอ่อขายมานานเกือบสี่ปี
จ้ะ
นะคะ ขายที่ไหนบ้างคะ
ที่เขตศรีราชาจ้ะ
ในเขตศรีราชานะคะ
ที่นั่น จ้ะที่หน้าโรงงาน
อือหือก็เขาเรียกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะหรือ
จ้ะไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
ว่ามีจอดเป็นพื้นที่ไหม
จะจอดช่วงตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงจ้ะที่หน้าโรงงาน
อ่ะฮะรอพนักงาน
จ้ะ พนักงาน
อ่ารอพนักงานออกมานะคะ
จ้ะ
นี่นะคะ แล้วก็เบียร์ถามเลยค่ะว่าทำไมถึงเลือกเป็น Carry Food Truck คันนี้คะ
อ๋อเพราะว่ามันดูแล้วน่าจะแข็งแรงกว่ารถคันเก่าจ้ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ใหญ่กว้างสะดวกสบายกว่าจ้ะ
อ่าคันคันเก่าทำคันเก่ามีมีอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เริ่มแรก
คันเก่าก็จะเป็นมอไซค์พ่วงอะค่ะเขาเรียกว่า
จ้ะเป็นพ่วง
พ่วงข้าง
ใช่ไหมเป็นพ่วง
ข้างจ้ะ
พ่วงข้าง
ข้างเป็นมอไซค์พ่วงข้างนะคะ
จ้ะ พ่วงข้างแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นสามล้อแชมป์
สามล้อแชมป์ขยับโตไปเรื่อย
จ้ะ จ้ะมาเป็นแครี่
ครับ
ๆมาเป็น Carry เพราะว่า
ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าจ้ะ
อ่า
ใหญ่กว่า เราก็จะเพิ่ม
จ้ะน่าจะ
เพิ่มของขายให้
เพิ่มของขายด้วยจ้ะจะเพิ่มยอด
เพิ่มของขายเพิ่มยอดด้วยนะคะ
ครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวใครจะสงใครจะสงสัยว่าที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคันเดียวได้ไหมอยู่ได้นะขนาดสามล้อแชมป์นะคะมอไซค์แชมป์ยังอยู่ได้เลยคิดดูสิถ้าเกิด Carry ใส่ไม่ได้นี่อายเขานะ
<laughs>
<laughs> อายสามล้อนะจ๊ะนี
อันนั้นบางวันถ้าลูกสาวมาขึ้นได้สามคนนะครับ
่ โอ้โห
ทำตัวให้เล็กลง
ทำไมเล็กลง
ก็ไปทีละสามคนถึงจะทัน
ถ้า
ค่ะ
สามคนนี้ค่อยทันลูกค้าถ้างั้นไม่ทันเพราะว่าที่โรงงานแต่ถ้าเราไปจอดเราไปขายสองคนนี่ก็คือลูกค้าจะโทรสั่งออเดอร์ไว้
โอ้โห ค่ะ
เราก็จะมีตู้เย็นใส่ไว้ให้ลูกค้า
อ่าฮะ
จ้ะพวกน้ำปั่นพวกน้ำชงชากาแฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
จ้ะ
อืมรวยไม่ไหว
อันนี้เราก็เหล้าปั่นก็มีครับ ขายขายอยู่
เหล้าปั่นก็มี
<laughs>
เหล้าปั่นก็มีนะคะอ่าใครสนใจนะ สามารถที่แบบโบกเรียกได้นะคะ ร้านศักดามาแล้วนะคะ ร้านคุณศักดามาแล้วนี่ แล้วปุ๋ยจะมาเจอ ปุ๋ยจะมาหาเจอได้ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าวนขับตลอดเวลาเนี่ย
หากินยากเหมือนกันครับ
หากินยาก หากินยากของดีหากินยากนะคะ
<laughs>
ตามตัวยาก
เพราะว่ามีเพราะว่าไม่มีหน้าร้านครับไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าจะเป็นคันเล็กเขตไอ้ บางละมุงก็จะมีอยู่จ้ะลงโป๊ะจะมีสองมีสามคันที่ลงโป๊ะ
จะมี
อ้าวหือ
สาขา ห้าเนาะ
ครับ
ห้าหก เจ็ดใช่ไหมห้าหกเจ็ดอยู่
<laughs>
ลงโป๊ะ
โอ้โห
ไม่ต้องโป๊ะ
นะคะ ร้านอะไรนะคะ ร้านอะไร ร้านอะไร
ร้านไอติมศักดากะทิสดจ้า
นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ารับงานอีเวนต์ รับงานเหมาไหมคะ
โอ้รับรับ
รับจ้ะ
อ่า โฆษณาของร้านตัวเองหน่อยค่ะ
จ้าไปไปทุกปีจ้ะ
นี่
จ้า
มีทุกปีไปทุกปี
มัน เขาจะซ้อมดับเพลิงเขามาจ้างทุกปี
อ่าฮะ
เขา
จ้ะจะมีโรงงาน
ไปจอด standby
standby
ค่ะ
ก็ให้
ตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเอ้ยถึงห้าโมงเย็น
ถึง ห้องเย็นจน
ค่ะ
จ้ะ
จนจนเสร็จกิจกรรมเขา
อ่าฮะ
แล้วแต่ลูกค้าเราจะจ้างเราไปจ้ะ
ค่ะ
ยกเป็นถังก็ยกนะคะขายจ้ะเป็นถัง
นี่ขายอะไรคะ
ขายไอ
ไอไอ
ไอ
ติมจ้
ติมครับ
ติมนะคะอ่ามีไอติมด้วยนะคะทำเองด้วยค่ะ
า จ้า จ้า
อ่ะ ให้โฆษณาร้านตัวเองค่ะ ติดต่อได้ยังไง อยู่แถวไหน พิกัดแถวไหนยังไงบ้าง
จ้ะ ฝากร้านด้วยนะคะศักดาไอติมกะทิสดจ้าเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดศูนย์หกสองเก้าหนึ่งจ้า
ค่ะ ค่ะ
พิกัดหมู่บ้านกินพัทเอวานิวจ้ะ
นี่นะคะ ก็รับงานในชลบุรีรับหมดค่ะ ไปทุกที่นะคะ
จ้า
ครับ
จ้า
<laughs> ก็
ประมาณพฤศจิกาก็น่าจะที่สุพรรณบุรีขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ โอ้โห อื
จ้า
ม บ้านใหม่บ้านใคร
บ้านญาติ
อ๋อ
ศักดาจ้ะ
<laughs> ก็จะมีมีมีรับงานไว้แล้วนะคะ สนใจนะคะก็สามารถจะติดต่อพี่หน่อยพี่ศักดาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะรับงาน อ่าเขาเรียกว่างานเหมานะคะ งานอีเวนต์นะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยค่ะ มีทั้งมีทุกอย่างครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำชงไอติมนะคะ ผลไม้ค่ะ ลูกชิ้นอีกนะคะ ครบเครื่องในคันนี้คันเดียวเลย
จ้ะ
ล่าสุดส้มตำกำลังจะมาค่ะ
อาหารตามสั่งจ้ะ
<laughs> และอาหารตามสั่งนะคะ ดูไว้นานยังคะสำหรับคันนี้
ดูนานแล้วจ้ะ
เป็น นานนะเป็นปีครับเป็นปีครับก็ดู
เป็นปีจ้ะ
ค่ะ
ทุกวันครับก่อนนอนดูดูดู
ดูทุกวันก่อนนอน
<laughs>
ดูทุกวันก่อนนอนออกแบบเองนะคะ ออกแบบตามการใช้งานของ ของที่ร้านเลยว่าเราจะเราเจอลูกค้าแนวไหน และร้านเราควรจะเป็นแบบไหนนะคะ
จ้ะ
นี่คือพี่หน่อยกับพี่ศักดาค่ะเป็นคนออกแบบร้านเองนะคะ เพราะว่าคันนี้คือไม่ได้จอดกันอยู่กับที่ จะเป็นการขับไปตลอดเวลาวิ่งตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดปีกเหมือนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นทึบๆแบบนี้ไป แต่ว่าก็จะมีช่องเอ่อหน้าต่างนะคะ ไว้เสิร์ฟออเดอร์กับลูกค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะมองภายในข้างในร้านได้นะคะ ว่าเห็นแล้วคืออยากเลือกอะไรจิ้มได้ชี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่นะคะ ก็ดูโล่งๆนะคะ
ครับกันฝนได้ด้วย
แบบ กันฝุ่นได้ด้วยนะคะ กันฝุ่นกันฝนค่ะ <laughs> ขอให้คันนี้นะคะเฮงปังๆกว่าคันที่แล้วค่ะ
<laughs>
แล้วปลดหนี้คันนี้ไวๆค่ะขอบคุณ
จ้า จ้า
ครับ
มาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ทำให้ปุ๋ยมีความสุขนะคะ
ะ
เพราะว่าพอรู้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จ้า
mindset อะคือรู้แบบว่าของพี่เริ่มต้นจากการขายของตั้งแต่ตอนไหนจนถึงตอนนี้แล้วก็อนาคตทำให้รู้ว่าแบบมันมีกำลังใจในการทำงานนะคะ
จ้ะ
ก็สู้ๆนะคะ
จ้า
<laughs> ขอบคุณค่
<laughs> ค่
ครับผม
ะ
ะ